นะครับช่วงนี้เขาก็เอาชุดเก่าไปใส่หางเครื่องกัน เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้ามันถ้ามันยากถ้ามันเป็นด่านนั้นอาจสิจัดไปเซตละ เซตละยี่สิบเซตละอาจสิผู้ชายสามสิบไม่ยิ่งสามสิบประมาณนี้เดี๋ยวจังลองเบิ่งอีกเทีนึงแล้วแต่ว่าคันเป็นไปได้คันสามารถซ่อมแล้วก็ไปน้ำกันได้ก็ไป นะครับโอเคก็แยกย้ายทำการบ้านจำช่วงจำล็อกของตัวเองนะครับแล้วก็พยายามจินตนาการว่าเวทีใหญ่ๆเราจะไปยืนตรงไหนถึงมันจะไม่เกะกะแล้วมันก็จะดูเด่นสวยงามคนมองมากสิเข้าใจเรื่องพร้อมมองมากมันเป็นการแสดงจังน้องกาฟิวลงมากกับลงแบบสง่าผ่าเผยเลยห้าหกพระเอกน้อยยางลงมา พร้อมเฮ็ดมันพร้อมกันเป็นระเบียบเรียบร้อยผมมันเป็นการแสดงบางอย่างเขาต้องเฮ็ดเนี่ยมันคือการแสดงแต่การแสดงบางอย่างต้องเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติ เออมันมีในแต่ละในแต่ละจุดที่มันสิแตกต่างกันออกไปอยู่สิ่งที่เขาสิสื่อให้คนหน้าเวทีได้ชม